สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำข้าวเหนียวแก้วใบเตยค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ข้าวเหนียว สามร้อย กรัม เราจะล้างน้ำให้สะอาดประมาณ สองสาม รอบนะคะ จากนั้นจะแช่น้ำค้างคืนไว้ เมื่อครบหนึ่งคืนแล้วล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ จากนั้นเราจะนำข้าวเหนียวไปนึ่งกันเลยนะคะ วิธีนึ่งข้าวเหนียวก็มีหลายวิธีนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก ของเราจะใช้วิธีนึ่งแบบนี้ค่ะ นึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือจนกว่าข้าวเหนียวจะสุก ช่วงที่เรานึ่งข้าวเหนียวนะคะ เรามาทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ ใช้กะทิ สามร้อย กรัม เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เรานำไปเทใส่กระทะเลยค่ะ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ข้าวเหนียวสุกพอดีเลยค่ะ นำข้าวเหนียวเทใส่กระทะ ข้าวเหนียวต้องเทในขณะที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ จากนั้นเราจะคนให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ให้น้ำกะทิท่วมข้าวเหนียวแบบนี้เลยค่ะ ปิดฝาและพักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้ใส่น้ำใบเตยคั้นสดลงไปครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นให้เราเปิดแก๊ส แล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าข้าวเหนียวจะแห้ง น้ำใบเตยนะคะ ได้มาจากใบเตยเจ็ดใบ แล้วก็น้ำอีกครึ่งถ้วยค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียด แล้วกรองเอาแต่น้ำมาใช้นะคะ กวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำไปเทใส่ถาด ใช้พายปาดหน้าข้าวเหนียวให้เรียบเลยนะคะ เราจะพักเอาไว้แบบนี้จนกว่าข้าวเหนียวจะเย็นค่ะ ช่วงนี้เราไปคั่วงากันเลยนะคะ สำหรับงา วันนี้เราจะคั่วเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไปทำอย่างอื่นด้วย แต่งาที่ใช้จริงๆแล้วประมาณหนึ่งช้อนก็พอค่ะ คั่วจนเหลืองได้ที่แบบนี้ก็พอนะคะ พอข้าวเหนียวแก้วเย็นดีแล้วนะคะ ตัดเป็นชิ้นขนาดตามชอบเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใส่กล่อง โรยงาด้านบนเล็กน้อยค่ะ แบบที่สองเราจะใช้ถ้วยวุ้นนะคะ เป็นถ้วยเล็กๆ ใส่ข้าวเหนียวแก้วใบเตยลงไปแบบนี้ค่ะ กดเบาๆ แล้วก็โรยงาด้านบนเล็กน้อยนะคะ ขนาดพอดีคำเวลากินทำให้สะดวกดีค่ะ จัดใส่กล่องกล่องละหกชิ้นได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ